จ้าแล้วเนาะจ้า หน้าตาที่ได้ประมาณเลยจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่องอยู่บ้านอีสานแขกมื้อนี้อุ้มสิมาพามาเฮ็ด Çigköfte นะจ้ะ สไตล์ตุรกีเนาะ ส่วนผสมก็มีน้ำมันเนาะจ้ะ มีบักนาว มีผงปรุงสำหรับใส่ Çigköfte เนาะแล้วก็น้ำส้มทับทิมจ้ะบางคนก็จะใส่น้ำสลัดใส่สลัดก็แซ่บคือกันก็มี ซอสมะเขือเทศเนาะ หอมสองหัวเนาะจ้ะแล้วก็กระเทียมสามกีบหน่อยๆแล้วก็เกลือ ใบเพเตซิเลียนเนาะ แล้วก็จมูกข้าว แล้วก็น้ำร้อนเนาะจ้ะน้ำร้อนจัดเนาะจ้ะ จ้าสำหรับส่วนผสมเนาะจ้ะสามารถเบิ่งใต้คลิปได้เลยจ้ะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยเนาะจ้ะ ใส่ซอสมะเขือเทศแปดช้อนเนาะ เกลือสองช้อน สองช้อนชาครึ่งเนาะ ผง Çigköfte ครึ่งกระปุกแล้วจ้ะ ส้มทับทิม ห้าช้อนโต๊ะ บนหน้าแล้วจ้ะ หอมกระเทียม บดไว้แล้ว บดไว้หยาบๆ แล้วก็น้ำมัน ใส่ลงไปเลย จะอุ้มมันมาหาหน้าที่เนาะประมาณนี้เลย ได้ประมาณนี้แหละ ใส่พัตซิเลียมาแล้วก็ ตีอีกรอบนึงเนาะให้มันเข้ากันก็เป็นแล้วเนาะก็จะมาเบิ่งตอนเราปั่นเนาะ จ้าแล้วเนาะจ้า หน้าตาที่ได้ประมาณเลยจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืม subscribe ด้วยจ้ะเพื่อให้มีกำลังแรงใจคลิปต่อๆไปด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า